ประวัติความเป็นมาสโมสรสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ด อดีตคือศูนย์ฝึกฟุตบอลบ้านหินโคน หินโคนฟุตบอลอะคาเดมี่ ฉายา อินทรีร้ายชายแดน ภารกิจปั้นดินสู่ดาว ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดหก หมู่ที่สอง บ้านหินโคน ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นอำเภอชายแดนไทยกัมพูชา ห่างจากตัวจังหวัดเป็นระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีว่าที่ร้อยตรีประเสริฐดาทอง ครู โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา นายประยุทธ์คงแรงดี สมาชิกอบต.บ้านหินโคน และนายฉันทพัฒน์อินทรคำแหง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหินโคน มีแนวคิดสร้างลานกีฬาให้เด็กๆในหมู่บ้าน ได้มาออกกำลังกาย และได้ส่งเสริมให้เด็กๆห่างไกลจากยาเสพติด จึงได้ปรึกษากับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ผู้นำชุมชนสามแห่ง ในเขตบริการของโรงเรียนถนนชัย ได้แก่ บ้านหินโคน บ้านถนนชัย บ้านป่าปูน และโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลโคกตะเคียน มีท่านผู้อำนวยการศักดิ์ชัยยอดเยี่ยม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ได้จัดทำและสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลให้กับเด็กๆ และเยาวชนทั้งชายและหญิงขึ้นมา โดยมีทุนสร้างครั้งแรก ห้าพัน บาท ได้จากการระดมทุนกัน สาม คนคือ ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐดาทอง สามพัน บาท อบต.ประยุทธ์ หนึ่งพัน บาท ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฉันทพัฒน์ หนึ่งพัน บาท เริ่มต้นจากการจัดหาฟุตบอลให้เด็กๆ ได้ฝึกซ้อม มีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อสนับสนุนให้เด็กๆ และเยาวชน ได้เล่นกีฬาห่างไกลจากยาเสพติด ให้โอกาสกับเด็กที่ด้อยโอกาสในอำเภอเท่านั้น สู่การพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในด้านกีฬาฟุตบอล เพื่อให้ได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ และทีมชาติตามความฝันของเด็กๆ หน้าที่ที่รับผิดชอบในการฝึกซ้อมประจำวัน โดยคุณครูประเสริฐดาทอง ครูโรงเรียนโคตรเคียนวิทยา และคณะ โดยเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนที่สนใจได้เข้ามาฝึกซ้อม พัฒนาจากลานกีฬาเล็กๆ สู่ศูนย์ฝึกฟุตบอลหินโคนอะคาเดมี่ ในชุมชนชายแดน เติบโตและพัฒนาได้ด้วยความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจบุญ ได้แก่ ครอบครัวแดงดา คุณประสิทธิ์แดงดา พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา นักฟุตบอลทีมชาติไทย ที่เข้ามาช่วยในเบื้องต้น ต่อมาบริษัทไทยเบเวอเรจหรือช้างเข้ามาร่วมให้การสนับสนุน ทำให้อะคาเดมี่มีการพัฒนาได้ด้วยความรวดเร็ว และผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่าน คุณศักดิ์ศรีกองพร สนับสนุนไฟสนามสปอตไลท์ อนุเคราะห์ให้เด็กๆในด้านต่างๆ พาเพื่อนๆและครอบครัวมาจัดสร้างเพื่อเด็กๆได้มีเวลาซ้อมอย่างเต็มที่ในเวลากลางคืน หินโคนอะคาเดมี่ได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ชาวบ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูที่ช่วยกันสร้างคนละไม้คนละมือจนเกิดเป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งนี้ ตลอดจนชุมชนได้ช่วยกันปรับปรุงสภาพสนามฟุตบอลจนมีประสิทธิภาพในระดับชาติ การร่วมไม้ร่วมมือพัฒนาเป็นลำดับขั้น ก่อให้เกิดเป็นสโมสรฟุตบอลหญิงแห่งแรกของจังหวัดสุรินทร์ สโมสรสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ด จากเดิมที่ใช้ชื่อว่าศูนย์ฝึกฟุตบอลหินโคนอะคาเดมี่ และด้วยการเข้ามาของมาดามเจี๊ยบ คุณจิรภาบุญธรรม ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดกีฬาสยามสุรินทร์ รับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีม ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนสโมสร ส่งผลให้สโมสรสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ด ได้ไปโลดแล่นบนลีกฟุตบอลหญิงสูงสุด ไปแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเหล่าลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ หินโคนอะคาเดมี่มีสีประจำศูนย์ฝึกคือ สีน้ำเงิน ขาว โดยสีน้ำเงินแสดงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เคารพเทิดทูน และสีเป็นตัวแทนความเข้มแข็ง สีขาวเป็นเหมือนเด็กๆที่เปรียบเสมือนผ้าขาวที่พร้อมที่จะรับการแต่งเติมในสิ่งดีๆต่างๆ และหินโคนอะคาเดมี่มีคำประทับใจที่เด็กๆจะท่องให้ขึ้นใจว่าศรัทธา หนัก สนุก ท้าทาย สามัคคี มีวินัย